อีกนัยยะหนึ่งนะคำว่าสัมมาสัมพุทโธนี่นะ เมื่อกี้เลยเนี่ยข้างต้นเลยนะทั้งห้าข้อเนี่ย ในคัมภีร์ มัชฌิมนิกายมัชฌิมนิ มัชฌิมปัณณาสเนี่ยนะในเสลสูตร ที่พระองค์ได้ตรัสว่า นะข้อความตอนหนึ่งมีอยู่ว่า ธรรมจักรอันไม่มีจักรอื่นยิ่งกว่า เป็นจักรที่เราประกาศแล้วสารีบุตรผู้เกิดตามตถาคต ย่อมประกาศตามได้ พราหมณ์ สิ่งที่ควรรู้ยิ่ง เรารู้ยิ่งแล้ว สิ่งที่ควรเจริญเราเจริญแล้ว สิ่งที่ควรละ เราละได้แล้วเพราะฉะนั้นเราจึงเป็นพระพุทธเจ้า พราหมณ์ ท่านจงกำจัดความสงสัยในเรา จงน้อมใจเชื่อเถิด การได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเนืองๆ เป็นการได้ยาก ความปรากฏคือความเกิดขึ้นแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเนืองๆเป็นการหาได้ยากในโลกแล พราหมณ์ เราเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้เชื่อลูกศร คือตัณหาเป็นต้นเนี่ยนะไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นผู้ประเสริฐไม่มีใครเปรียบเทียบ ย่ำยีเสียซึ่งมารและเสนาแห่งมาร ทำข้าศึกทั้งปวงให้อยู่ในอำนาจ ไม่มีภัยแต่ที่ไหนๆบันเทิงใจอยู่ อันนี้ก็เป็นข้อความสั้นๆที่พระองค์ได้ตรัสกับ เสลพราหมณ์ นะที่เอามาอ่านให้ฟังย่อๆ เพราะจากข้อความตรงนี้นี่แหละในวิสุทธิมรรคเป็นต้นท่านก็ยกข้อความว่าพระองค์นี้ตรัสรู้ธรรมะที่ควรรู้ยิ่งธรรมะที่ควรรอบรู้ธรรมะที่ควรละธรรมะที่ควรทำให้แจ้งและธรรมะที่ควรเจริญเพราะความที่พระองค์ตรัสรู้ยิ่งรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งเหล่านี้โดยที่ไม่มีผู้แนะนำบอกกล่าวสั่งสอนเลย พระองค์จึงชื่อว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เราก็น่าจะได้บ้างนะแต่ไม่ได้บารมีมันต่างกัน เห็นไหม ขนาดฟังของท่านยังจะฟังจำไม่ค่อยจะหวาดไหวเข้าใจก็ไม่ค่อยจะหมดอย่าว่าบรรลุเองเลยเนาะ ต่อไปนะสัมมาสัมพุทโธอีกในหนึ่งเพราะว่าพระองค์ตรัสรู้โดยชอบและด้วยพระองค์เองซึ่งธรรมะทั้งปวง เขาบอกว่าโดยยกขึ้นทีละบททีละบท เช่น จักขุอย่างนี้นะ ธรรมะที่หลักๆที่เอามาคิดก็คือเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละทีนี้สงเคราะห์ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ลงอริยสัจเลยนะ จักขุเนี่ยนะตานี่เป็นทุกขสัจอย่างนั้นเลย จักขุสมุทัยตัณหาในการก่อนที่เป็นเหตุให้จักขุเกิดเรียกว่าสมุทัยสัจจักขุนิโรธความไม่เป็นทั้งความไม่เป็นไปใน ความไม่เป็นไปของจักขุและจักขุสมุทัยนั่นแหละเรียกว่านิโรธ อริยมรรค ข้อปฏิบัติที่ทำนิโรธให้แจ้งนั่นแหละเรียกว่าจักขุนิโรธคามินีปฏิปทา จึงได้กล่าวว่าจักขุเป็นทุกขสัจอย่างนั้นเถอะ นะจักขุนี้เป็นสัจจะไหมสัจจักขุนี้จริงไหม จริง แต่ความจริงของจักษุนี้เป็นทุกขสัจ คำว่าทุกข์นี่นะ เขาบอกว่ามาจากทุบวกขังใช่ไหม ทุเนี่ยแปลว่าไม่ดี ขังเนี่ยแปลว่าว่างเหมือนอากาศนั่นแหละ ของไม่ดีว่างจักขุนี่มีจริงนะแต่ว่าว่างจากความงามว่างจากความเที่ยง ว่างจากความ สุขและก็ว่างจากอัตตาในนั้นไม่มีอัตตาสักอย่างเลยในจักษุนี่แต่จักษุนั้นมีจริง ก็บอกว่าที่ว่าจักษุว่างจากความงามเนี่ยนะยังนึกถึงโสภาเถรีอะ สุภาเถรีเนี่ย ก็มีนักเลงเจ้าชู้เขาไปจีบนะโอ้ยบอกว่าแม่คุณเอ้ยทำไมตางามอย่างโน้นงามอย่างนี้ ชื่นชมงามต่างๆจนถึงกับว่าชวนชวนนาง อ่าโสภาเนี่ยนะสุภาเถรีเนี่ยให้สึก ทีนี้นางก็ฟังอยู่ตั้งนานแล้วก็ถามว่าเออที่รักรักเนี่ยรักอะไรบอกว่ารักดวงตาเขาว่างั้น ทีนี้นางก็บอกว่ารักจริงเหรอว่าโอ้ยก็ชื่นชมใหญ่ตาอย่างโน้นตาอย่างนี้แต่นางทำไงรู้ไหม ควักให้ทั้งลูกเลย โอ้โหขอโทษขอโพยขอเข้ามาใหญ่โตตั้งแต่นี้ไปเลิกแล้ว ตอนหลังนางก็ได้ดวงตาคืนเป็นพระเถรีรูปหนึ่งที่ อันนั้นที่เป็นพระอรหันต์แล้วก็มีคนมาจีบเหมือนกันเพราะฉะนั้นให้ตาไปที่ว่างารักจริงๆกันทำไมไม่เอาไปล่ะเนาะเขาบอกโอ้ยยิ้มแล้วฟันสวยมากเดี๋ยวถอดฟันปลอมให้เลยตี้หนึ่งเอาว่าเอาไม่เอาแล้ว เพราะฉะนั้นมัน มันมีจริงไหมจริงแต่ว่าไม่ได้มีความงามความสวยความยั่งยืนอัตตาสาระแก่นสารอยู่ในนั้นอะไรหรอกแต่สิ่งนั้นมีจริงเพราะเป็นสัจจะนั่นแหละเรียกว่าความจริงแต่ความจริงที่ว่าง จากวิ ว่างจากความงามว่างจากความเที่ยงว่างจากความสุขแล้วก็ว่างจากอัตตาที่พาลชนคิดกันขึ้น แต่ก็เป็นความจริงนะมีอยู่จริง เกิดตามอำนาจของปัจจัยมีแล้วก็หามีไม่ แต่ว่าปัจจัยหลักๆสำคัญก็คือตัณหาที่มีมาแต่ภพก่อน ซึ่งเป็นตัวก่อให้เกิดโดยความเป็นมูลเหตุแห่งจักขุนั้นเป็นจักขุสมุทัย อะไรรู้ไหมที่เป็นเหตุให้เรามีตา รู้ยังสาเหตุที่ให้มีตาเนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากตัณหาที่มีในภพก่อนที่มีในชาติก่อนๆนั่นแหละทำให้มีดวงตาในชาตินี้ ตัณหาในภพก่อนน่ะยินดีในอะไรจึงมีจึงมีตา เขาบอกว่าตัณหาที่ยินดีในสีนั่นแหละ ลืมตาเมื่อไหร่แล้วชอบสีนะชอบภาพที่เห็นทั้งหมดเลย ความที่เรายินดีในสีนี่เชื่อไหมว่าสร้างตาใหม่ละ ถ้าเรายินดีในภาพในชาตินี้นะแสดงว่าเราสร้างภาพตาใหม่ในภาคต่อๆไป แต่จะได้ตางามเท่ากับชาตินี้หรือไม่ก็ดูถ้ามักโกรธก็ตาเขก็ได้ตาเอียงก็ได้ ถ้ามักโกรธมากตาก็ไม่ค่อยดีไปตาม เขาบอกว่าใครที่เคยมองคนอื่นด้วยสายตาที่เหยียดหยามมองเหล่ ก็เหล่มองด้วยโทสะนะเคยก็นั่นแหละชาติหน้าระวังนะตาเหล่แบบนั้นเอง แต่ว่าสรุปแล้วว่าเหตุที่ทำให้มีตาก็คือความยินดีในสีในภาพที่เห็นทั้งหมดเลยนะไอ้ตัวยินดีตัวนั้นแหละเป็นเหตุให้มีตา เรียกว่าเป็นตัวสมุทัย สมุทัยสัจแต่ก็กรรมนะว่าตานี่ไม่ได้เกิดจากตัณหาอย่างเดียวหรอกเกิดจากกรรมด้วยเกิดจากอวิชชาด้วยแล้วก็อาหารเป็นต้นที่ในชาตินี้ด้วยนะแต่สำคัญสำคัญที่สุดถ้ายินดีในสีก็แสดงว่าต้องการตา ถ้ายินดีในเสียงก็แสดงว่าต้องการ หู อ้าวเขาบอกว่าตอนนี้เลิกยินดีแล้วเอาที่ยินดีก่อนๆไปเก็บไว้ไหนอะนะ ยินดีวันก่อนๆด้วยนะ ถ้ายินดีในกลิ่นก็แสดงว่าต้องการ จมูกใช่ไหมถ้ายินดีในรสอร่อยๆก็แสดงว่าต้องการ ลิ้น ถ้ายินดีในโอ้โหอากาศดีจังนะวันนี้อย่างเงี้ยร้อนก็ไม่ร้อนหนาวก็ไม่หนาวไอ้ถ้าต้องการแบบนี้แสดงว่ายินดีในอะไร ยินดีในกาย ถ้ายินดีในธรรมอารมณ์ก็แสดงว่าต้องการใจอีกต่อไป เพราะฉะนั้นโหวัฏทุกข์มันจะไปจบที่ไหนนะตัณหานี่แหละเป็นตัวสมุทัยเป็นตัวก่อเชื้อแห่งทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้นะ เออทุกข์ก็ทนได้นะสนุกดีอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่มั้งเนาะ ปัญญาไม่เกิดก็เลยบอกว่าสนุกดีออกแต่ที่ไหนได้นะมันมันน่ารำคาญเหมือนกันนะมันน่าเหน็ดเหนื่อย มันตัณหาที่มีมาแต่ภพก่อนที่เป็นปัจจัยให้ดวงตาเกิดขึ้นนั่นแหละเรียกว่าจักขุสมุทัย ความไม่เป็นไปแห่งจักขุและจักขุสมุทัยทั้งสองนั่นแหละเป็นนิโรธ ถ้าไม่มีตัณหาจักขุจะเกิดขึ้นไหม ไม่เกิดนะ พระอรหันต์นี้ท่านไม่มีตัณหาเพราะฉะนั้นในภพต่อๆไปท่านจึงไม่มีจักขุเพราะท่านไม่มีภพอื่นอีกต่อไปแล้ว นะเพราะฉะนั้น อานิโรธหรือพระนิพพานนี่แหละคือความไม่เป็นไปของ ทั้งจักขุและจักขุสมุทัยไม่มีทั้งทุกข์และทุกขสมุทัย ทีนี้ปฏิปทาหรือข้อปฏิบัติที่เป็นเหตุให้ตรัสรู้นิโรธหรือพระนิพพาน นั่นแหละเป็นมรรคสัจมรรคสัจ เพราะฉะนั้นพระองค์นี้ทรงแทงตลอด จักษุโดยประชุมจักษุลงอริยสัจทั้งสี่ หูก็เหมือนกันประชุมหูลงอริยสัจประชุมจมูกประชุมลิ้นกายใจลงอริยสัจหมดเลย เห็นไหมที่เรียกว่าอวัยตนะภายในหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจประชุมลงอริยสัจหมดสิ่งเหล่านี้พระองค์ก็ตรัสรู้โดยถูกต้องโดยชอบอย่างแม่นยำด้วย พระองค์เอง ทีนี้พระองค์ก็ทรงตรัสรู้อายตนะภายนอกเนี่ยนะอย่างรูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ อายตนะภายนอกทั้งหกเหล่านี้เลยนะ